โรงเรียนวัดเจ็ดริ้ว สาครกิจโกศล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ขอเสนอ การดำเนินการพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูง สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ตามโครงการพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูง สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น การอ่านจับใจความสำคัญ ตามเทคนิคบันได 6 ขั้น โดยได้รับความรู้จากอาจารย์เสกสรรผลวัฒนะ สาขาวิชาภาษาไทย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ปกติของโรงเรียนวัดเจ็ดริ้ว สาครกิจโกศล นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนในทุกๆบทเรียน ฝึกทักษะให้นักเรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้อยู่เสมอ
คนหนึ่งซึ่งเป็นสมณบุรุษที่
การพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูง โดยใช้เทคนิคบันได 6 ขั้น สู่ความสำเร็จในการอ่านจับใจความสำคัญ บันไดขั้นที่ 1 อ่านเรื่องให้จบ บันไดขั้นที่ 2 ค้นพบคำสำคัญ บันไดขั้นที่ 3 บั่นทอนตัดส่วนขยาย บันไดขั้นที่ 4 เติมคำเชื่อมที่หายไป บันไดขั้นที่ 5 สังเกตไว้คำขัดแย้ง และบันไดขั้นที่ 6 สู่ความสำเร็จ พลิกแพลงได้ทุกบทอ่าน
ชื่อนะคะเข้าไปเสร็จปั๊บก็จะเจอเกมตอนนี้ครูแชร์หน้าจอของครูอยู่
สำหรับกิจกรรมนี้เป็นขั้นนำโดยการใช้เกมเพื่อฝึกทักษะการจับใจความสำคัญ
ครูแชร์หน้าจอของครูอยู่ ครูมีเพลงมาให้เด็กๆฟัง
หลังจากที่นักเรียนได้ฟังเพลงจบไปแล้วคุณครูก็จะให้นักเรียนเล่นเกม
เล่นเกมต่อเลยค่ะดูหน้าจอของเด็กๆนะคะดูหน้าจอของเด็กๆบุคคลที่กล่าวถึงในเพลงนี้มีความรู้สึกอย่างไร
ผ่านแอปพลิเคชัน Quizizz เพื่อฝึกทักษะการจับใจความสำคัญโดยใช้เทคนิค 5W1H
นะคะบุคคลที่กล่าวถึงในเพลงนี้มีความรู้สึกอย่างไรนะคะตอบก็มีตอบถูกแล้วก็ตอบเร็วก็มีผลบุคคลในเพลงนี้ทำอะไรบุคคลในเพลงนี้ทำอะไร เวลาเดินค่อนข้างไวนะลูก3 2 1นะคะเนาะดูซิ ว่าบุคคลในเพลงนี้ทำอะไรนะคะ leader ของเราขึ้นมาแล้วชนิตายังคงอยู่อันดับหนึ่งนะคะตอบถูกด้วยตอบไวด้วยเพลงนี้นะคะมี2อันเองนะคะมี2คำถามเองคำถามแรกบอกว่าคิดถึงคนรักในวันที่ฝนพรำ2บอกว่าหลบอยู่ในบ้านขณะฝนพรำนะคะเนาะข้อนี้14คนตอบที่ตอบมาตอบถูกหมดเลยนะคะคิดถึงคนรักในวันที่ฝนพรำนะคะจากเพลงเมื่อกี้
สำหรับขั้นสอน ดำเนินการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องการอ่านจับใจความสำคัญ
เด็กๆต้องใช้ทักษะอะไรบ้างนะคะเด็กๆเรียนในเรื่องของการอ่านจับใจความสำคัญนะคะระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะคะเนาะจริงๆแล้วเนี่ย การอ่านจับใจความสำคัญเนี่ยเด็กๆได้มีโอกาสเรียนรู้ตั้งแต่สมัยตอนที่เด็กๆเนี่ยอยู่ตั้งแต่ ป.1 นะคะป.1 ชั้นป.ต่างๆเนี่ยเด็กๆจะได้เรียนรู้มันอยู่แล้วนะคะจุดประสงค์ในการเรียนของเราในวันนี้นะคะจะมีจุดประสงค์ทั้งหมดเนี่ย3ข้อดังนี้นะคะเนาะก็ 1 เข้าใจวิธีการอ่านจับใจความสำคัญโดยใช้เทคนิคบันได6ขั้นโดยวันนี้เด็กๆจะได้เรียนบันไดขั้นที่1แล้วก็ขั้นที่2บางคนบอกว่าอุ๊ยครูขาเป็นคำศัพท์ใหม่หรือเปล่าคะเทคนิคบันได6ขั้นนะคะจริงๆเด็กๆเนี่ยเคยมีโอกาสได้เรียนแล้วแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถูกเรียกในรูปแบบของบันได6ขั้นนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะได้เรียนในขั้นที่1แล้วก็ขั้นที่2นะคะ2ระบุใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านโดยใช้เทคนิคบันได6ขั้นโดยจะเป็นขั้นที่1กับขั้นที่2เช่นเดียวกัน3นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการอ่านนะคะ เนาะจุดประสงค์ในการเรียนของเรา3ข้อในวันนี้อ่ะดูก่อนการอ่านจับใจความเนี่ยการอ่านจับใจความสำคัญเป็นทักษะเป็นพื้นฐานที่เด็กๆจะต้องเรียนจะต้องมีเรามาดูก่อนว่าใจความสำคัญเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนนะคะใจความสำคัญเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนใหญ่ๆก็คือ1ใจความสำคัญที่เป็นใจความสำคัญหรือว่าเป็นความคิดหลัก2ก็คือส่วนขยายความสำคัญหรือว่าพลความพลความก็คือข้อความที่ไม่ใช่ข้อความสำคัญที่เป็นการยกตัวอย่างอธิบายต่างๆซึ่งประโยคใจความสำคัญเนี่ยจะอยู่ที่ ต้นของย่อหน้าก็ได้ จะอยู่ที่ท้ายของย่อหน้าก็ได้ จะอยู่ที่กลางของย่อหน้าก็ได้ใจความรองหรือความคิดรองนะคะข้อความที่เป็นส่วนขยายหรือสนับสนุนใจความสำคัญเพื่อให้เกิดความกระจ่างสมเหตุสมผล นะคะบันไดขั้นที่1เนี่ยเป็นเรื่องของการ อ่านจับใจความสำคัญซึ่งเด็กๆจะต้องอ่านเรื่องให้จบตั้งแต่ต้นจนจบ จากนั้นเนี่ยจะมีการตั้งคำถามอาจจะตั้งขึ้นในความคิดของเราหรือว่าเราจะตั้งคำถามจดไว้ในกระดาษก็ได้แล้วตอบคำถามไปทีละข้อให้ได้ นะคะเทคนิคบันไดขั้นที่2ก็คือการหาคำสำคัญหรือว่า keyword คำสำคัญคืออะไรคำสำคัญจะเป็นคำที่ปรากฏตั้งแต่ต้นจนจบจะเป็นคำซ้ำๆเดิมๆหรือจะเป็นคำในหมวดเดียวกันก็ได้การอ่านให้จบแล้วก็ตั้งคำถาม 5W 1H นะคะมีอะไรบ้าง when where who what why how นะคะ 5W 1H อันนี้ใช้ได้กับทุกๆรายวิชาเลยนะคะไม่จำเป็นจะใช้แค่กับรายวิชาภาษาไทยหรือว่าไม่จำเป็นว่าจะใช้กับอันที่มันมีตัวละครอะไรเท่านั้นน่ะนะคะใช้ได้กับทุกเรื่องคำสำคัญในย่อหน้านั้นๆเนี่ยจะมี2รูปแบบรูปแบบที่1คำที่เขียนเหมือนกัน ความหมายเหมือนกันปรากฏซ้ำๆในย่อหน้าคำสำคัญที่2เป็นคำที่เขียนต่างกัน แต่ความหมายเนี่ยเหมือนกันหรือว่าปรากฏซ้ำๆในย่อหน้านั้นเหมือนกันนะ
ในส่วนของกิจกรรมไขคดีปริศนา เด็กๆจะได้อ่านข้อความ จากนั้นฝึกทักษะการอ่านและการจับใจความสำคัญ โดยใช้หลัก 5W1H
ดูนะคะไขคดีปริศนา คำถามจะเป็น6คำถามนี้ว่าใครทำอะไร ที่ไหนเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นที่ไหนแล้วผลของข่าวนี้เป็นอย่างไรบุคคลที่กล่าวถึงในแหล่งข่าวนี้มีใครบ้างมีใครบ้างลูก
ลิซ่า
มีลิซ่ามีใครอีก
เจจีอะไรสักอย่าง
Y Y Y เดี๋ยวครู
แฟนคลับ
ถัดไป มีใครมีแฟนคลับ มีลิซ่ามีแฟนคลับของลิซ่าแล้วก็มีใครเมื่อกี้ มีใครบ้างลูก
เกิร์ลกรุ๊ปเกาหลี
มีวงเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลี แล้วก็มีทางจีนคริสโตบาตินนะคะ CEO ของ brand ambassador มีตัวลิซ่ามีตัวแฟนคลับนะคะมาใน6ขั้นแต่ว่าวันนี้เด็กๆได้เรียนในเรื่องของ2 ขั้น
สำหรับขั้นสรุปให้นักเรียนทบทวนบทเรียนโดยการทำแบบทดสอบค่ะ
นะคะก็คือเรื่องของการ จับใจความสำคัญนะคะ 5W1H นะคะแล้วก็เรื่องของการหาคำสำคัญนะคะเนาะก็จะมีอีก4ขั้นที่เด็กจะต้องเรียนรู้แล้วก็จะต้องฝึกฝนกันต่อไปนะคะเดี๋ยวท้ายคาบเรามาทำแบบทดสอบนะคะเพื่อทำความเข้าใจนะคะเด็กๆช่วยครูตอบด้วยนะคะเด็กช่วยครูตอบด้วยเนาะอันนี้เป็นข้อสอบ O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3โจทย์ถามว่าการขุดคลองแสนแสบมีคุณค่าด้านใดอย่างเห็นอย่างชัดเจนตามข้อความข้างต้นเราลองใช้หลักของบันได6ขั้นที่เราได้เรียนมาขั้นที่1กับขั้นที่2ในการจับเพื่อหาคำตอบ1เลยเขาบอกอะไรนะใครจำได้เขาบอกว่าให้อ่านข้อความตั้งแต่ อะไรลูก ตั้งแต่ต้นจน
จนจบ
จบ
จบ
ข้อความตั้งแต่ต้นจนจบเมื่อกี้เราอ่านจบไปยังลูก อ่านจบยังคะ
จบแล้ว
จบแล้วเสร็จปั๊บอ่านโจทย์เสร็จเขาให้หาคำสำคัญหรือว่าคำ
แล้ว
keyword คำ keyword หรือว่าคำสำคัญจะปรากฏซ้ำๆจะปรากฏซ้ำๆเด็กๆจากที่อ่านแล้ว เห็นคำอะไรซ้ำๆบ้างลูกคำว่าอะไร
ขุด
ของเซนเซอร์
คลองแสนแสบ
เมื่อกี้เขาบอกว่าคลองแสนแสบคลองแสนแสบพบตรงไหนอีก ตรงนี้ คลอง แสนแสบ
ตกใจ
มีตรงไหนอีก แต่ก็มีคำว่าคลองนะคะเนาะคลองนู้นคลองนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้มีเขาบอกว่า คำว่า ขุดนะคะขุดในที่นี้เป็นคำกริยาเนาะขุดนี้มีขุดที่ตรงไหนอีก ใช้เวลาในการ ขุด มีขุดตรงไหนอีกลูก
ขุดขุด
มีบรรทัดไหนอีกคำว่าขุด บรรทัดที่
ค่ะ
ขุด ขุด
บรรทัดที่3เริ่มขุดตั้งแต่บริเวณคลองบางลำพูกับคลองโอ่งอ่างบรรจบกันจนมาถึงวังสะประทุมนะคะเด็กๆลองดูซิว่า เขาทำอะไรมันเกิดจากการขุดคลองใช่ไหมคะขุดคลองโดยเริ่มจากคลองแสนแสบขุดแล้วคลองมันไปทำไมกัน คลองมาจากที่หนึ่ง มาทำไมกันลูกมา
บรรจบ
บรรจบกันที่วังสะปทุมผ่าน ใช่ไหมผ่านคลองผ่านเขตหนองจอกถึงตำบลบางน้ำเปรี้ยงแล้วก็ทำไมอีก เชื่อมต่อกับ
เชื่อม
คลองบางขนาดเพื่ออะไร
ลงสู่แม่น้ำ
เพื่อออกสู่แม่น้ำบางปะกง บางปะกงโจทย์ถามว่าการขุดคลองแสนแสบมีคุณค่าด้านใดอย่างเห็นได้ชัด ตอบข้อไหนดีเนี่ยที่บอกมาเนี่ยขุดจากที่หนึ่งผ่านอีกที่หนึ่งไปบรรจบอีกที่หนึ่งไปเชื่อมต่อกับอีกที่หนึ่งเพื่อออกสู่แม่น้ำบางปะกงเป็นเรื่องของการอะไรลูก
คมนาคม คมนาคม
การคมนาคมการคมนาคมคือการติดต่อเชื่อมโยงสื่อสารกันใช่ไหมคะเนาะอ่ะข้อหนึ่งบอกว่าการอนุรักษ์ถูกหรือผิด ถูกหรือผิด
ผิด
ข้อหนึ่ง ผิดนะคะ ต่อไปบอกว่าการเลี้ยงชีพข้อที่ถูกต้องคือการคมนาคมการท่องเที่ยวผิดการเลี้ยงชีพผิด วันนี้เรามาฝึกทำข้อสอบโอเน็ตกันนะคะโดยใช้เทคนิคบันได6ขั้นค่ะอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วตอบคำถามนะคะเด็กๆอ่านข้อความต่อไปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะเป็นบันไดขั้นที่ 1จากนั้นบันไดขั้นที่ 2หาคำสำคัญ
ในส่วนนี้เป็นการเผยแพร่ผ่านแอปพลิเคชัน TikTok เพื่อให้เด็กๆสามารถฝึกเน้นย้ำซ้ำทวนได้ตลอดเวลาค่ะ
นะคะที่ปรากฏในข้อความนี้นะคะ เมื่ออ่านจบแล้วคำที่ปรากฏซ้ำๆนะคะคำที่1ได้แก่คำว่าผักและผลไม้นะคะปรากฏ2ตำแหน่งนะคะที่ครูทำกรอบเอาไว้นะคะคำที่2ที่ปรากฏคือคำว่าเอนไซม์นะคะเอนไซม์ปรากฏทั้งหมดเนี่ย4ครั้งนะคะ
และทั้งหมดนี้ก็เป็นกิจกรรมในการดำเนินการเพื่อพัฒนาสมรรถนะการอ่านขั้นสูงสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นของโรงเรียนวัดเจ็ดริ้วซึ่งยังคงต้องพัฒนาเพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และบรรลุตามเทคนิคบันได6ขั้นต่อไปค่ะ